สียอดฮิตนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด สีใหม่ล่าสุดของเรากับ Mirage Smart CVT ค่ะ
การตกแต่งนะครับพร้อมแพ็กเกจพิเศษให้ด้วยเลยนะครับคันนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซุปเปอร์โปรนะครับ
อ่าตัวนี้เนาะเป็นสียอดฮิตนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด สีใหม่ล่าสุดของเรากับ Mirage Smart CVT ค่ะ
ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสีเทากราไฟต์นะครับนี
ใช่ เป็น่สีใหม่ของ สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะคะโมเดลใหม่ล่าสุด
โอ้โห คันนี้บอกเลยสีนี้นี่ส่งกันแบบโอ้โหรัวๆนะครับแล้วราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่
กระจุย ใช่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเดิมนะ
อ่า
จากปีสองพันยี่สิบสาม เลยค่ะ
อ่านะครับและนอนคันนี้นะครับลูกค้าซื้อได้สิทธิพิเศษด้วยเพราะลูกค้าเป็น
เป็น
ข้าราชการนะครับ
อ่าเป็นเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะก็ได้สิทธิ์เหมือนกันนะ
อ่าแล้ว
ก็ใช้เงินรับรถอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อ่าสองหมื่นห้าพันบาทนะครับราคางวดที่เท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้ค่างวดอยู่ที่ อ่า เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ
อ่า เจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไปว่าทั้งหมด
ค่ะ อ่า เจ็ดปีค่ะเป็นเจ็ด
เจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับก็จบเลยนะครับ
ใช
สบายๆเลยนะครับและแน่นอนนะครับก็มีการตกแต่งนะครับพร้อมแพ็กเกจพิเศษให้ด้วยเลยนะครับคันนี้
่ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนก็แต่งเต็มสุดคุ้มนะคะ กับของเราเนี่ย ก็จะเริ่มจากตัวสเกิร์ตรอบคันของเรานะคะ เรามียี่ห้อแล้วก็เวอร์ชันให้เลือกมากมาย ลูกค้าก็เลือกรับเป็นตัว Rider V สอง ค่ะ
อ่า Rider V สอง นะครับซึ่งสังเกตง่ายๆเลยสำหรับ Rider เนี่ยด้านหน้ามันจะเหมือนกันทั้ง วี หนึ่ง วี สอง เนาะ
อืม
ก็คือตัวสเกิร์ตเนี่ยจะมีไฟ daylight เป็นรูปเสียบคางหมูแล้วก็มีเส้นสีแดงตัดทั้งคันเลยนะครับมีทั้งสีดำสีตัวรถเนาะสีเทาสีแดงตัดกันไป
อืม อ่า ได้ดูสวยงามนะคะ
อ่า
ดูแบบมีสีแดงเพิ่มกิมมิคให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ยังมีสเกิร์ตด้านข้างเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีเดินสายเดินเส้นสีแดงเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านท้ายตัว
อ่า
วี สอง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นท่อกลมทั้งหมด สี่ท่อหลอกนะคะ
อ่าก็มีท่อกลมนะครับเป็นสีท่อสวยๆเลยมีไฟเบรกด้วยนะครับตัวนี้
อืม
อ่า
ก็รับกันกับตัวสปอยเลอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ ก็จะดูแบบครบถ้วนเข้าเซตกันเลยนะคะ
อ่าแล้วก็เสริมนี่อันนี้มีเสริมนิดนึงให้มันเข้ากับตัวชุดแต่งก็คือมีติดเสาอากาศคีบฉลามโอ้โหเข้าไปด้วยนะครับ
ใช่ ก็ทำให้ดูแบบน่ารักมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมีฟิล์มให้รอบคันนะคะ มีการสาดข้างนะ แล้วก็มีการ อ่า ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนกรุงเทพให้เรียบร้อยเลย
โอ้โห ก็ให้ครบถ้วนนะครับก็คือที่บอกยอดใช้เงินเท่าไหร่คือลูกค้าใช้เงินจบตรงนั้นนะครับไม่มาเก็บเพิ่มนะ
ใช่ค่ะ อ่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เนาะอืม
แล้วก็ยังมีแบบพวก อ่า ออปชั่นของตัวรถนะ เราก็จะฟรีตัวแพ็กเกจเช็คระยะให้นะคะ เป็น service package ห้า ปี ก็ฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าเคมีภัณฑ์ต่างๆในการเข้าใช้เช็คระยะ
โอ้โห
เข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศเลยค่ะ
อ่าใช่เลยนะครับแพ็กเกจตัวนี้ก็คือเอาง่ายฟรีพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามรอบที่ต้องเข้าเช็คอะครับทุกหมื่นโลหรือหกเดือนเนาะก็เช็คไปเลยห้าปีนะครับโอ้โหชิวๆ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ยังมีตัวโปรโมชั่นที่ยังต่อเนื่องกันมากับบัตรน้ำมันนะคะ
นะครับ
มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะ
โอ้โห
ก็รับรถในช่วงนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ ก็สามารถใช้ได้ที่
โอ้โหได้บัตรน้ำมันอีกหมื่นด้วยนะครับนี่ถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับและแน่นอนออปชั่นของตัวท็อปเนาะก็คือตอกบอกเลยว่ารุ่นนี้คือได้สุดอะลูกค้าเลือกรุ่นนี้คือแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแต่งแค่นี้สวยแล้วนะครับ
อืมใช้ได้ทุกที่รถ ใช่ อ่าถูกต้อง เพราะครบถ้วนมาจากโรงงานเลยนะ
อืม
กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำขีดแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพวก อ่า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อย ไฟ daylight ครบเซต ไฟตัดหมอกครบถ้วนนะ
โอ้โหนะครับแล้วไฟหน้าบอกเลยนี่ออโต้ด้วยนะเวลาเข้าที่มืดเนี่ยบอกเลยตั้งออโต้ได้ไฟติดอัตโนมัติเองและดับเองด้วยเวลาออกที่สว่างด้วยนะครับนี่
อืม ใช่ สุดยอดมาก ๆ เลย รวมถึงพวกนี้เลย เรดาร์ต่าง ๆ นะคะ ก็ช่วยเบรก ช่วยเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมชะลอความเร็ว ป้องกันการชนกำแพงให้ครบเซตเลย
โอ้โห นี่เพิ่มความ safety แบบสุดๆอะครับนี่ตั้งเปิดแล้วปิดได้ด้วยนะไม่ได้ว่าตั้งเปิดตลอดเวลาเนาะเราไม่ใช้เราสามารถปิดระบบนี้ได้นะครับนี่
ใช่ อาถูกต้องค่ะ
แล้วล้อเนี่ยตอนต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กนะครับขนาดสิบห้านิ้วมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะ ตัวแม็กก็แข็งแรงนะคะ
อ่าก็
ลายแบบเหมือนดอกไม้นะคะ
ใช่
มีการปัดเงิน มีการแต่ง
ก็ให้มาเป็นแบบเกรดพรีเมียมไม่ต้องห่วงใช้งานสบายๆช่วงล่างไม่ต้องทำอะไรนะครับทุกอย่างก็คือเซ็ตเรียบร้อยมาจากโรงงานสมบูรณ์แล้ว
เพราะว่าแบบ อ้อไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องการติดซุ้มอะไรเลย เพราะว่าเขาเซ็ตมาจากโรงงานให้ครบเลย
อ่า ใช่เนี่ยกระจกข้างก็ยังแบบพับปรับไฟฟ้ามีไฟเนี่ยไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยเลยสวยงามก็
ที่พิเศษจริง ๆ เนาะ ก็จะเป็นพวกระบบกุญแจอัจฉริยะเป็น keyless นะคะ ก็สามารถพกกุญแจเฉย
ใช่
ๆ ในระยะ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ สามารถกดปุ่มที่ประตูรถปลดล็อกรถได้นะคะ
อ่า กดที่ด้านท้ายก็ได้เผื่อจะยกเอาขนของเก็บของนะครับก็เดินไปใกล้ๆเนาะจิ้มเปิดปิดเข้าในรถปุ๊บสามารถเหยียบเบรกจิ้มปุ่มสตาร์ทได้เลยง่ายๆด้วยนะครับไม่ต้องหยิบออกมาเลยนอกจากนี้ก็ยังเป็นเครื่องเสียงตัวนี้นะครับก็มาเป็นจอทัชสกรีนนะครับให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ สะดวกมาก ๆ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อ่า
ก็มีทั้งแบบรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ บลูทูธเนาะ วิทยุ ยู เอส บี นะคะ
อ่านะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับนี่นะครับ
รวมถึงการปรับ Cruise Control นะคะ อีกฝั่งหนึ่งของพวงมาลัยนั่นเองนะ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติ ลดการเมื่อยล้าขณะเดินทางไกล แล้วก็นอกจากนี้ตัวเครื่องเสียงก็ยังเชื่อมต่อกับกล้องหลัง
อ่า
เมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังก็สามารถขึ้นภาพที่จอภาพให้เลยทันทีค่ะ
โหขึ้นบอกเลยว่าจอนี่ภาพชัดแจ่มนะครับเห็นทุกมุมมองเห็นยันกับการชนท้ายเราถ้าจะไปโดนอะไรเนี่ยเห็นในจอเลยได้ด้วยนะครับนี่
อื ม อ่ะ
บอกเลยว่าปลอดภัยสุดๆนะระบบแอร์ก็เป็นออโต้ด้วยเนาะแล้วต้องบอกว่าเบาะรุ่นนี้นะครับมาเป็นแบบไฮบริดโอ้โหไฮบริดนี่พิเศษจริง
อ่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะคะ เลนที่สัมผัสกับตัวเราก็จะเป็นผ้าลายสก๊อต
อ่า
เป็นผ้าไม่อมฝุ่นนะ อย่างดีเลย
ใช่
ส่วนด้านข้างๆขอบทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหนังนะคะ
อ่าเป็นการดีไซน์ที่แบบโอ้โหไม่ให้มันร้อนอ่ะนะฮะแต่ดูดีอยู่นะครับตัวนี้เกียร์ก็จะมาเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับความเนียนของการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยบอกเลยว่า ซี วี ที เนี่ยจะเนียนกิ๊บเลยนะครับ
อ่า ค่ะมันก็จะไหลลื่นไม่มีสะดุดแถมมันช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ
แล้ว ใช่
ส่วนการประหยัดน้ำมันก็เหมือนเดิมเลย ก็คือยังเป็นสูงสุดในท้องตลาดนะคะ เครื่อง Eco Car แท้ของเรา พันสองร้อย
อ่า
ซีซี สามสูบนะ เจ็ดสิบแปด แรงม้าเนี่ย ประหยัดได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร ก็ยังครองแชมป์อยู่เหมือนเดิมนะคะ
โอ้โห นะครับนี่ก็คือบอกเลยว่ารองรับได้ทั้งน้ำมันไม่ว่าจะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นี่ก็คือใช้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงมีอย่างด้วยนะที่ที่มีให้ก็คือตัวกระจก มองหลังตัวนี้ตัดแสงอัตโนมัติด้วยโอ้โหนะครับ
อ๋อ ใช่แล้วแถมยังมีการตั้งเปิดปิดได้ด้วยนะคะโอ้ก็
อ่าตั้งเปิดปิดได้นะครับครบถ้วนจริงแล้วขนของตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเบาะหลังนี่ แบบสามารถพับแยกได้ด้วย สี่สิบ หกสิบ จะวางอะไรก็พับเอานะครับจะนั่งก็ดึงขึ้นโอ้โหใช้งานได้คุ้มค่าสุดๆแล้วนะครับคันนี้พร้อมโปรนี้บอกเลยว่าจัดไปให้นี่คืออย่างคุ้มอ่ะนะครับคันนี้อืม
อืม ใช่ค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆอย่างที่บอกเนาะแถมไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะคะเพราะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมไปส่งรถในกรุงเทพนี่เองก็จะอยู่แถวประมาณสามเสนนะคะ
อ่านะครับแน่นอนเราก็ต้องมีตุ๊กตาครับน้องหมาเตรียมไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะครับ
ใช่แล้วได้ทุกคันนะคะเราก็เตรียมไปส่งรถลูกค้ากันด้วยกันค่ะ
อ่ะ งั้นไปกันเลยครับ